เตรียมฟ้องคนไทย โจลี่ เหงียนไม่ขอยอมโดนด่าโลกใบที่2 โจลี่ เหงียนจ่อฟ้องชาวเน็ตหลังถูกโยงปมหย่าร้างโยเกิร์ต ดีเจพีเค ยันแค่เพื่อนกัน จากกรณีข่าวพิธีกรดัง ดีเจพีเค ปิยวัฒน์เข็มเพชร กับสาวโยเกิร์ตณัชชาบุญประชม นางแบบสาวที่ออกมาประกาศเลิกลาหย่าร้าง และปิดฉากชีวิตคู่ 12 ปีไปแล้วนั้น โดยมีข่าวลือว่าเป็นเพราะนางแบบชาวต่างชาติทำให้ชาวเน็ตนั้นมีการนำโยงไปถึงคนโน้นคนนี้ ล่าสุดค่ะ โจลี่ เหงียนนางแบบชาวสาวเวียดนามได้โพสต์ข้อความใน IG ส่วนตัว เกี่ยวกับเรื่องราวดังกล่าวความว่า สวัสดีทุกคน นี่คือการแถลงการอย่างเป็นทางการจากบริษัทจัดการของโจลี่ เหงียน เพิ่งเสร็จสิ้นการฝึกสมาธิในเวียดนาม และกำลังเตรียมกิจกรรมความบันเทิงในประเทศไทยและฮ่องกงในเดือนมีนาคม ล่าสุดบริษัทมิสเวียดนามโจลี่ เหงียน ได้อ่านข่าวเกี่ยวกับการเลิกราของโยเกิร์ตณัชชา และสามีของเธอ ดีเจพีเค ซึ่งยืนยันถึงการแยกทางและการหย่าร้างกันของนางสาวโจลี่ เหงียนเองก็เสียใจมากเช่นกัน เมื่อได้ยินข้อมูลนี้ นอกจากนี้เรายังได้รับข้อมูลจากหนังสือพิมพ์ออนไลน์ที่มีการหมิ่นประมาทและเป็นเท็จเกี่ยวกับนางสาวโจลี่ เหงียน ทางบริษัทขอยืนยันว่า ข้อมูลบนเว็บไซต์โซเชียลมีเดียข้างต้น เป็นการดูหมิ่นและใส่ร้าย เผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จเกี่ยวกับนางสาวโจลี่ เหงียน ในด้านส่วนตัว นางสาวโจลี่ เหงียนยังให้ยืนยันคำเดิม ว่าจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับสาเหตุการหย่าร้าง ระหว่างโยเกิร์ตณัชชาและสามีของเธอ ดีเจพีเค ซึ่งโจลี่ เหงียนและ ดีเจพีเค นั้นเป็นแค่เพื่อนกัน และรู้จักกันผ่านงานต่างๆ นางสาวโจลี่ เหงียนและบริษัทจะดำเนินทางกฎหมายอย่างเข้มงวด เพื่อจัดการกับข้อมูลเท็จที่มุ่งเป้าไปที่โจลี่ เหงียน หากมีข้อมูลที่เป็นอันตรายและเป็นเท็จ ซึ่งมุ่งเป้าไปที่โจลี่ เหงียน เราหวังว่าแฟนๆนั้นจะส่งข้อมูลดังกล่าวไปที่อีเมล joliengienmiss@gmail.com ค่ะ